ค่ำมืดปืดตาพี่น้องเอ๋ย ลุยแบบเต็มที่ทีมงานเฮา ทีมงานเฮาอีกผู้หนึ่งนะไก่สิยุ้มหัวกินเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ เป็นได้
พี่น้อง
หิวข้าวบ่ หืม
หิวอะ
เฮาคือหิวว่ะ
กับข้าวสิไปขุด
กินข้าวจี้แล้ว
ปลูกผักปลูกหยัง
กูก็ลืมซู ไปย่างนำกันสู้กันหนาสิเว้าเนาะสูเนาะ
เสร็จเพื่อนเฮาก็มี
เบิ่งทีมงาน เออ เสร็จอยู่เฮือนก็มีบ่
สบายดี
เดินทิ่มทำไมกระจอง
ไปล้างก่อนสิลูก
โอ้ย ตายตายตาย สบายดีพี่น้องเจ้าค่ะ
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่ได้เมือ ทนขนาดเลยสนีป่า
ยังจ้า อันนี้เป็นเหยื่อเนาะ เฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นก่อน
ผักใส่ข้าวปุ้น เหยื่ออิหยังวะ คือแบบล่อเหยื่อนี่
เอากะนั่งล่อเหยื่อให้อ้าย
อันนั้นก็สิเป็นสาวจอยพี่น้องเอ้ย สู้สุดพลังคือหยังนี่
เฮ้ย เป็นหน้านะ
ไก่จิกหัวมึงเลยแหละเฮ้ย
ว้าว้า
โอ้ย มันคือลมวะ เผื่อมันสิ เอาหมอ เอาอีหมอ เอานี่จับ เอานี่
เด้อ สาวจอยปาก
ล้างขี้ดินก่อนเด้อนี่เด้อ ขี้ดินนะล้างก่อน
บ่ บ่ ถ้ามันเป็นทางเด้อ
เขาบ่ได้เปิดดอกเฮ้ย ล้างมีด ดีๆ เด้อเฮ้ย มีดเฮานะ
เออ เบิ่งนะ
พ้นไว้เลยก็ได้เฮ้ย สีศพนี่ พ้นไว้เลยก็ได้ มื้ออื่นนะ ไปสับตำบักหุ่ง ไปหั่นกะหล่ำกะเลิ่ม ไปปาดมะนาวเด้ มื้ออื่นนางสิตำบักหุ่งบ่
ค่ะ
เป็นสีลอยๆ โอ้ย บ่แม่นแซ่บเด้อพี่น้อง ลอยนะ เมื่อย เพลียว่ะ ไปตลาดแต่เช้าๆ ลืมกินข้าวเที่ยง
ใกล้สิแล้วแล้วนะเจ้า เพื่อนละอะไรแนว
สรุปแล้วแข็งบ่ได้บ่
น้ำแข็งบ่ได้เฮ็ดจั่งใดซัวไปซื้อมาแต่บ่บ่
แม่น
หือ
แม่
จอย เฮ้ยเธอแล้วเธอไปซื้อน้ำแข็งกับอีแคทเด้อ จัดไป เด้ตัวที่ขัวแล้วนะพี่น้อง สีสันก็สิเป็นแบบนี้
สิ่งมันนี่ได้เป็นพันหม่อง
เขาหูอยู่ โพด <coughs> ถ้าเบิ่งหม้อถัดไปพี่น้องเอ้ยยังอีกประมาณจักหม้อเฮ้ย อีกจักกระทะ
บ่
เนื้อปลาพี่น้องเอ้ย นี่สิให้เบิ่งใหม่
งานแต่งก็กินมาแล้วว่าติ
เนื้อปลา
กิน
กระเทียม พริกต้ม ก็ไปคั่วผสมใส่ แป้งนัวรสดีน้ำตาลก็สิออกมาเป็นแบบนี้ เนาะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำนัวจากหัวปลา
เฮาก็ตำแหลกๆแล้วเฮาก็สิมาตองพี่น้อง
เอาสิตองเอาน้ำเทถิ่มแล้วก็ก้างไว้ลงหม้อเอา โหสะจ่อยเฮ็ดเลย
เห็น
<coughs> โซอยู่กินข้าวนำกันก่อนเป็นหยัง สิจ้ำปลานี่
จะปะมันเป็นอยู่
สัว นอนอยู่นี่แหละหมื่นก็ไปเลย ฮะ
ตำหุ่งไปเสิร์ฟหุ่งเขาก็สิบ่ได้กินน้ำแล้วโอ้ยก็มามีแล้ว
สุกก็สิโซมุมปานนั้นติจั่งสิเน่าปานนั้น ก้างบ่ฮะเออบ่แม่นเนาะใส่หอม รอบนี้อั่นบ่าวหมีเพิ่นใส่หอมบั่วนำพี่น้องเอ้ยผักบั่ว อะโก ปวดเบิดการคงการคอ
หัวจนแข็งหัวละบาด
บ่แข็งปานใด ถ้าเบิ่งหม้อถัดไปพี่น้องจ๋า นำข้าวปุ้นลงทานมื้ออื่นจ้า เสร็จโรงทาน แล้วแล้วพี่น้องอันนี้
Yeah.
เอาสิมาเทอ้าลงกะมังไว้ น้อยโพดบ่จักเฮ้ย
อืม
กะมังนะ
บักแขกบ่ไอ้
อีทิน หุงข้าวมา ทอนมึงเอาไปเฮ็ดหยังก่อนตองนะ
ฮะ
มึงเอาไปเฮ็ดหยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องจากน้องพอน้องแทนจะพอน้องแทนสิเฮ็ดหยัง
มันสิหมกหยัง
จักเห็นอันเห็นเอาข้าวสารมาแล้วก็เห็นล่างข้าวสาร แล้วก็ซื้อกะทิมา
เออ
คือไปใส่น้ำตาลบ่ฮู้ว่าเฮ็ดหยังเฮาก็บ่
เฮ็ดข้าวสังขยา หมกใส่ใบตองบ่
บ่แม่นมันสิเฮ็ดข้าวผัดบ่
จักแต่ว่ามีบ้างมี
ข้าวหลาม
เออเฮ็ดบังคลามนะ
โอ้ยใบตองกล้วยไปอาด
เออการหมูบังคลาม
พ่อแต่เคยส่ำนี่ปลานะ
เฮ็ดหยังกินน่ะ
หึ ปลาก็ยังหลายอยู่เอากว่า
คนยาก
โอ๊ย แล้วก็กะทิลงไปพี่น้อง เด้อจ้ะเด้อ ไฟเราพอบ่นี่
หอมแดงซอย
หัวผักบั่วซอย
อาบน้ำเรียบร้อยเลย
อาบตอนไหน
เนื้อปลาเพิ่ม
เนื้อปลา
ละลายคนนะ น้ำตาล
เครื่องเราก็มีแค่นี้ป่ะวะ
ผงชูรส รสดี ใบมะกรูด บ่ต้องสีก เขาบ่สีกมาให้
ง่วงนอนในบาดนี่ เฮ็ดของยังบ่ทันแล้วง่วงนอนล่ะ รอบนี้ข้าวปุ้นพี่น้องก็บ่มีผัดหมี่ ผัดหมี่ผัดบ่ไหว คันสิเฮ็ดนี่ต้องเฮ็ดหลายๆผัดหมี่แต่ว่า มันก็สิบ่เปลืองเท่าอั่นน้ำข้าวปุ้นเนาะเฮ้ย หมี่น่ะเนาะ หมายถึงงบนะสิบ่ใช้งบหลาย
ความจริงหมี่มันง่ายบัดนี้ประเทศผู้เดียวมันก็บ่ทันคือเก่า เก็บผักมือ
วันนี้วันศุกร์ ปลูกเหรอ
ยังคนตั้งบ้าน
บ่ค่อยเน้นเผ็ดดอกเพราะว่าเด็กน้อยเพื่อเด็กน้อย
เดี๋ยวจอยสิหายซะเลย
บ่เผ็ดแม่นบ่
อืม
เธอบ่ได้เอาพริกแกงนำบ่
อืม
รอบนี้
อืม
ปกติสิใส่พริกแกงนำ
เออมีคนถามมาแล้วว่าบ้านสนัดบ้านนากับบ้านบ่าวบอยไกลกันบ่ เขาก็เลยบอกว่าบ่ไกลว่ะ
บ่ไกลพี่น้อง
บ่ไกลพี่น้องเอ้ย
ประมาณโลกว่านี่แหละ
แม่จอยบอกกับพันเดียวเฮาไม่คือจะก่อนต่อ
จนค่ำจนมืดเปิดหูเปิดตาโอ้ยเนาะโพดโพอหลี พี่น้องเอ๋ย
เจ้าของมันนะ
กะทิลงมาก่อนเฮ้ยข้างไว้พูข้างไว้เตาตะพูก่อน กะทิมาลง จนค่ำจนมืด ลงไปก่อน
สบายดีบ่
เดี๋ยวก่อน ลงไปอีก โอเค ผูมืดไปแล้วพี่น้อง มืดไปแล้ว ตะวันลับขอบฟ้า จ้ะเอาลงให้หมด หม้อสุดท้ายแล้วท่านผู้ชม
ใส่สูทกา
แล้วก็แยกย้ายกลับไปพักผ่อน
หน้านะหนาว
ขออนุโมทนาบุญ
สีแดงไง
ขอให้ได้บุญให้ได้กุศลกันหลายๆเด้อเบิดสุขุนสุคน บ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ทีมงานของเฮาเบิดสุคนนั่นแหละ
สามกับ 3 ปีเลย
ว้าย
ที่ฮู้โตว่าร่วมทำบุญกับเฮามากับเจอำมาลากากี
เจ้าบ่แปลงไป
ตอน
เนี่ย
ใส่
เฮามาคือยังเนาะ
มันเป็นหยังดอกเฮ้ย
มาแต่ปี
เอาส่ำนี้แหละ
เสียงดังลืมอยู่
บ่อย่าพามาลงได้กะทิ
ไปคอ
เสร็จแล้วเนาะ
นะ
ตอนเจ้ามาประมาณ
หยุดซะก่อนน้ำตาลลงมา
เนาะ
<coughs> คันกูบอกพอแล้วพอเด้อ
อืม
ลงไป
เฮ็ดยังเฮ็ดยังอยู่พุ่นน่ะ เฮ็ดผาบ่
พอเฮ้ย
เอาที่
รสดีเฮ้ย
มาอะไรกันรีบหาในจะนะ รีบหาหัวหน้า เขาก็สร้างคนละเดือนเนาะเดือนหนึ่งเขาก็มากินอย่างได้เอาไปไปแค่
พอ
พอเฮ้ย แป้งนัวเฮ้ย
ได้เนาะ
อยู่อีหยัง
อยู่
พอบ่
พอเฮ้ย
บ่นะจ๊ะ
มาเอ่ยมันบ่พอยังจังวะ
เบิดบัตรที่สว่างมีน้ำแข็งสี่ถุง
อ้าโธ่โหดโพ
บ่บ่ได้บ่บ่โลหรือบ่
เจ้าจะเฮ็ดแนวใดแม่ เจ้าจะเฮ็ดแนวใด
เออบ่ตัวหักข้างเด้
ปะไว้ซะก่อน อย่าฟ้าวคน
คิดแต่เจ้าเลย
ได้โอเคนะ
พี่น้องจ๋า
สี่ธงเฮ้ย
ทุบโลด เอาสากกระเบือทุบๆๆๆแล้วไปโหย
กินจับไป
นี่น้ำหนามัน
งงกินคือว่าได้แต่ศึกษา เอาที่หลังคืออัพโหลด
เอาธงพักมาได้สะ
อัพโหลด
สนี่ป่านะยังบ่ได้เมื่อยพี่น้องเอ้ย
วะ
ว่างเก่า
ไอ้ตู้ธงพักมาได้สะ
เอื้อขอไปไว้ใน
ครับ
เอาเขาไว้ในใส่
ทำจอย
ยัง
สบายดีพี่น้อง
ครับ
ไม่ใช่จากกระเบือเนี่ย
สาวน้อยสุดแดงมาละซะก่อนนี่นะเฮ้อ โอ้ย โหดโพ โหด เฮ้ย
เอางานตลอด
เหลือหม้อสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้แยกย้ายเก็บของพักผ่อนตามอัธยาศัย เนาะ
เพื่อได้ศึกษาแล้วก็ได้
เริ่มสอง
ขอบใจพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนที่ติดตามแล้วก็เบิ่งมา ตลอด ซีซั่นการทำน้ำข้าวปุ้นเนาะมื้อนี้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไว้พ้อกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแรงกันสุขุสุคน ผู้ที่ทำบุญมานำกันก็ขอให้ได้บุญ ได้กุศลหลายๆอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยสวยๆเฮงๆ ปังๆกันสู่ผู้สู่คนเนาะอย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใช้กันหลายๆ
สว่างมีสี่ธง บาท
สาธุ
ทานเยอะ